เฝ้าระวังใกล้ชิด คณะแพทย์ดูแลองค์ภา 24 ชั่วโมง สถานการณ์พระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ยังคงเป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วประเทศติดตามด้วยความห่วงใยอย่างใกล้ชิด หลังจากสำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับล่าสุดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ว่า พระองค์ยังคงมีพระอาการไม่คงที่ พร้อมระบุว่าคณะแพทย์ได้ตรวจพบภาวะติดเชื้อรุนแรงที่เข้าสู่กระแสพระโลหิต ซึ่งจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การดูแลตลอด 24 ชั่วโมง คณะแพทย์ที่ถวายการรักษาพระองค์ภาเป็นทีมสหสาขาวิชาชีพ ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ หทัยวิทยา เวชบำบัดวิกฤต และสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การรักษาครอบคลุมทุกมิติของพระอาการ มีการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีการแพทย์ขั้นสูง เช่น เครื่องติดตามการทำงานของหัวใจแบบเรียลไทม์ เครื่องวัดความดันเลือดต่อเนื่อง และอุปกรณ์ช่วยหายใจชนิดพิเศษ เพื่อประเมินพระอาการทุกนาที และพร้อมปรับแผนการรักษาทันทีหากมีความเปลี่ยนแปลง การเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงไม่เพียงหมายถึงการติดตามค่าทางสรีรวิทยาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการประเมินการตอบสนองต่อพระโอสถปฏิชีวนะ และยากระตุ้นความดันโลหิตที่คณะแพทย์กำลังถวายในขณะนี้ เนื่องจากภาวะติดเชื้อรุนแรงในกระแสพระโลหิต หรือ Sepsis อาจทำให้ความดันโลหิตตกอย่างรวดเร็ว และส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะสำคัญได้ในเวลาอันสั้น ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ประทับรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 คณะแพทย์ได้วางระบบการดูแลอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การฟื้นฟูพระอาการทางพระหทัย ไปจนถึงการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ อย่างไรก็ตามการติดเชื้อซ้ำหลายครั้งในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาทำให้การรักษาต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง และในปัจจุบันเข้าสู่ขั้นตอนการเฝ้าระวังขั้นสูงสุด สำนักพระราชวังได้ย้ำว่า ทุกกระบวนการดูแลดำเนินการด้วยความระมัดระวังสูงสุด และคณะแพทย์ยังคงทุ่มเทกำลังความรู้และประสบการณ์อย่างเต็มที่ โดยมีการประชุมร่วมกันระหว่างผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายทุกวัน เพื่อประเมินผลการรักษา และวางแผนการดูแลในแต่ละช่วงเวลา การดูแลพระองค์ภาในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้ความรู้ความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ระดับสูงเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยความทุ่มเทอย่างมากของทีมพยาบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งทำงานเป็นเวรตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อให้มั่นใจว่าพระองค์จะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดพัก ในด้านสังคม กระแสความห่วงใยจากพสกนิกรทั่วประเทศยังคงหลั่งไหล ทั้งการเดินทางมาวางพานพุ่มและลงนามถวายพระพรบริเวณโรงพยาบาล การจัดพิธีสวดมนต์ถวายพระพรในวัดต่างๆ และการรณรงค์ให้ประชาชนสวมเสื้อสีชมพูในช่วงเวลานี้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักและกำลังใจที่มีต่อพระองค์ สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ ได้รายงานถึงความพร้อมของทีมแพทย์ไทยในการดูแลผู้ป่วย พระบรมวงศานุวงศ์ด้วยมาตรฐานการรักษาที่เทียบเท่าสากล และความร่วมมือจากหลายสถาบันทางการแพทย์ในประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านการแพทย์ของไทย ในการรับมือกับสถานการณ์ที่มีความซับซ้อนสูง ในมุมของพระกรณียกิจ พระองค์ภาทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์ของสังคมมาโดยตลอด ทั้งในด้านการรณรงค์สิทธิสตรี การคุ้มครองเด็ก การต่อต้านการค้ามนุษย์ และการทำงานร่วมกับองค์การสหประชาชาติ การที่พระองค์ต้องประทับรักษาพระอาการในเวลานี้ จึงเป็นสิ่งที่พสกนิกรจำนวนมากรู้สึกห่วงใยและเฝ้ารอคอยที่พระองค์จะทรงกลับมาปฏิบัติพระกรณียกิจอีกครั้ง การเฝ้าระวังพระอาการตลอด 24 ชั่วโมง เป็นสัญญาณว่าคณะแพทย์กำลังดำเนินการทุกวิถีทาง เพื่อรักษาพระพลานามัยอย่างเต็มกำลัง ดิฉันเชื่อว่าด้วยความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ และแรงศรัทธาจากประชาชนทั้งในและต่างประเทศ จะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้พระองค์ทรงผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และกลับมามีพระพลานามัยแข็งแรงในอนาคตอันใกล้ค่ะ